You're listening to SATX Channel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการพอดแคสต์สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน
คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพเช้าวันที่เร่งรีบดูนะครับ เรามักจะแวะร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านหรือที่ทำงาน เพื่อหาอะไรทานรองท้อง กาแฟเย็นหวานมันสักแก้ว ขนมปังไส้กรอกอุ่นร้อนๆ หรือเบเกอรี่หอมกรุ่นสักชิ้น ดูเป็นมื้อเช้าที่สะดวก อร่อย และให้พลังงานพร้อมลุยงานใช่ไหมครับ แต่คุณเคยฉุกคิดไหมว่า ภายใต้รสชาติที่คุ้นเคย และความสะดวกสบายเหล่านั้น อาจมีภัยเงียบที่กำลังกัดกินอวัยวะสำคัญที่สุดในการขับของเสียอย่างไตของคุณอยู่ เรามักได้ยินกันบ่อยๆว่า กินเค็มแล้วไตพัง แต่ความจริงที่น่าตกใจกว่านั้นคือศัตรูของไตไม่ได้มีแค่ความเค็ม หรือรสชาติของเกลือที่คุณสัมผัสได้ที่ปลายลิ้น แต่ยังแฝงมาในรูปแบบของความหวานมัน ความกรอบเด้ง และความหอมละมุน วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงของ 3 อาหารยอดฮิตในร้านสะดวกซื้อ ที่แพทย์และนักโภชนาการเตือนว่า หากบริโภคผิดวิธี หรือสะสมเป็นเวลานาน มันอาจเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่จะทำให้ไตของคุณเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรครับ หัวข้อที่ 1 นมข้นหวาน ความหวานมันที่แฝงมีดโกนอาบน้ำตาล เรามาเริ่มกันที่จำเลยที่ 1 ครับ นั่นคือนมข้นหวาน สิ่งนี้คือหัวใจสำคัญของเมนูเครื่องดื่มยอดฮิตในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโบราณ ชาไทย หรือปาท่องโก๋จิ้มนม หลายคนเข้าใจว่า เชื่อมันคือนม มันก็ต้องมีประโยชน์เหมือนนมสิ หรือคิดว่ากินนิดเดียวคงไม่เป็นไร แต่ในทางโภชนาการแล้ว นมข้นหวานแทบจะไม่ได้มีส่วนประกอบของนมโคเป็นหลักเลยครับ ส่วนประกอบส่วนใหญ่คือน้ำตาลทรายและน้ำมันปาล์มที่นำมาเคี่ยวจนข้นเหนียว ถ้าจะเรียกให้ถูก มันคือน้ำเชื่อมรสครีมเสียมากกว่า ประเด็นที่น่ากังวลต่อไตคือ ปริมาณน้ำตาลที่สูงมหาศาลครับ เมื่อคุณดื่มเครื่องดื่มที่ใส่นมข้นหวานเป็นประจำ ร่างกายจะได้รับน้ำตาลฟรุกโตสเกินความจำเป็น ซึ่งนำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลิน และกลายเป็นโรคเบาหวานในที่สุด และคุณทราบไหมครับว่า สาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนไทยต้องฟอกไต ไม่ใช่การกินเค็ม แต่คือโรคเบาหวาน น้ำตาลในเลือดที่สูงจะไปทำลายเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ในไตทำให้หน่วยกรองของเสียเสียหายถาวร ดังนั้นความหวานมันที่คุณดื่มเข้าไป อาจกำลังเปลี่ยนเส้นเลือดในไตของคุณให้แข็งกระด้างโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ หัวข้อที่ 2 ไส้กรอก ระเบิดเวลาที่มาพร้อมความกรอบเด้ง มาต่อกันที่จำเลยที่ 2 ที่เป็นของโปรดของคนทุกเพศทุกวัยครับ นั่นคือไส้กรอกและเนื้อสัตว์แปรรูป ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกรมควัน โบโลน่า หรือแฮมแผ่นที่หาทานได้ง่ายมากในร้านสะดวกซื้อ เราทุกคนทราบดีว่าไส้กรอกมีความเค็ม แต่สิ่งที่อันตรายกว่าความเค็มคือสิ่งที่เรียกว่าฟอสเฟตแปรรูป หรือ inorganic phosphate ครับ สารตัวนี้ถูกใส่เข้าไปเพื่อปรุงแต่งรสสัมผัส ให้ไส้กรอกมีความเด้ง กรอบ อุ้มน้ำ และเก็บได้นาน ความน่ากลัวของฟอสเฟตชนิดนี้คือ ร่างกายเราดูดซึมได้เกือบ 100%ครับ ต่างจากฟอสฟอรัสในธรรมชาติที่อยู่ในเนื้อสัตว์หรือถั่ว ซึ่งร่างกายดูดซึมได้เพียงครึ่งเดียว เมื่อฟอสเฟตเหล่านี้เข้าสู่กระแสเลือดในปริมาณมากแบบฉับพลัน มันจะไปจับตัวกับแคลเซียม เกิดเป็นตะกอนหินปูนไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ลองจินตนาการถึงท่อประปาที่มีหินปูนเกาะจนตันสิครับ หลอดเลือดไตของคุณก็จะเป็นแบบนั้น ทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลง ไตขาดเลือด และเนื้อเยื่อไตค่อยๆ ตายลงอย่างช้าๆ ครับ ยังไม่นับรวมถึงปริมาณโซเดียมที่สูงปรี๊ดเลยครับ ซึ่งจะไปเพิ่มความดันโลหิตทำให้หน่วยไตต้องรับแรงดันมหาศาลตลอดเวลา การกินไส้กรอกเป็นประจำ จึงเหมือนการส่งค้อนปอนไปทุบไตของคุณวันละหลายครั้งอย่างต่อเนื่องครับ หัวข้อที่ 3 เนยเทียม ไขมันดัดแปลงที่ปิดทางเดินเลือดสู่ไต และจำเลยสุดท้ายที่เรามักมองข้ามเพราะมันแฝงตัวอยู่อย่างแนบเนียนครับ นั่นคือเนยเทียม หรือมาร์การีน คุณอาจจะไม่ได้ตักเนยเทียมกินเปล่าๆ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันอยู่ในเบเกอรี่ราคาประหยัด ขนมปังอบกรอบ ป๊อปคอร์น หรือโรตีที่คุณซื้อทาน ปัญหาของเนยเทียมโดยเฉพาะชนิดที่มีราคาถูก หรือสูตรเก่าที่ยังมีไขมันทรานส์ปนเปื้อนอยู่ คือการที่มันเข้าไปสร้างความอักเสบระดับเซลล์ทั่วร่างกาย ไขมันเหล่านี้จะไปเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวร้าย หรือ LDL และลดไขมันดี หรือ HDL ส่งผลให้เกิดคราบพลักหรือตะกรันไขมันอุดตันในหลอดเลือดแดงใหญ่และเล็ก และอวัยวะที่เต็มไปด้วยหลอดเลือดฝอยมหาศาลอย่างไต ก็ได้รับผลกระทบไปเต็มๆครับ เมื่อหลอดเลือดตีบตัน ไตจะขาดออกซิเจนและสารอาหารนำไปสู่ภาวะไตเสื่อมเรื้อรัง ที่น่ากลัวคือ แม้ปัจจุบันจะมีกฎหมายห้ามผลิตไขมันทรานส์แล้ว แต่เนยเทียมก็ยังจัดเป็นอาหารแปรรูปสูง ที่เต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัว และสารปรุงแต่ง ซึ่งกระบวนการอักเสบที่เกิดจากการกินไขมันดัดแปลงเหล่านี้ ก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้ไตทำงานหนักขึ้นอยู่ดีครับ หัวข้อที่ 4 ทางออกและวิธีเลือกทานอย่างชาญฉลาด ฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะเริ่มรู้สึกกลัวการเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งตระหนกจนเกินไปครับ หัวใจสำคัญของการดูแลสุขภาพไม่ใช่การงดทุกอย่างจนชีวิตไม่มีความสุข แต่คือการเลือกและจำกัดปริมาณให้เหมาะสมครับ หากคุณยังอยากทานอาหารเหล่านี้อยู่ ผมมีแนะนำง่ายๆครับ ข้อแรก อ่านฉลากก่อนหยิบครับ พลิกดูด้านหลังซองสักนิดครับ ดูปริมาณน้ำตาลและโซเดียม เลือกยี่ห้อที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หรือมองหาฉลากทางเลือกสุขภาพครับ ข้อ 2 ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลองเปลี่ยนจากกาแฟใส่นมข้นหวาน มาเป็นกาแฟดำหรือใส่นมสดรสจืดแทน เปลี่ยนจากไส้กรอกมาเป็นไข่ต้ม หรืออกไก่เวฟที่เป็นโปรตีนธรรมชาติ และพยายามเลี่ยงเบเกอรี่ที่มีครีมเทียมหรือเนยเทียมเยอะๆ หันมาทานผลไม้สด หรือถั่วอบธรรมชาติเป็นของว่างแทนครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ความถี่ครับ อาหารเหล่านี้ไม่ใช่อาหารที่ควรทานทุกวันหรือทุกมื้อ เก็บไว้ทานในโอกาสพิเศษ หรือในวันที่เร่งรีบจริง ๆ เท่านั้น และอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ เพื่อช่วยให้ไตขับของเสียได้ดีขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับ ไตของเราเป็นอวัยวะที่อดทนและเงียบเชียบมากครับ เขาจะไม่ร้องบอกเราเลยว่าเขาเจ็บ จนกว่าจะเสียหายไปเกินกว่า 70%แล้วครับ การดูแลไตจึงไม่ใช่เรื่องของการรอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา แต่เป็นการใส่ใจในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราหยิบเข้าปากในทุกๆวันครับ นมข้นหวาน ไส้กรอก และเนยเทียม อาจเป็นความสุขราคาประหยัดที่หาซื้อได้ง่าย แต่ราคาที่คุณต้องจ่ายด้วยสุขภาพไตในระยะยาว นั้นอาจแพงกว่าที่คุณคิดครับ การลดการบริโภคอาหารแปรรูปเหล่านี้ และหันกลับมาทานอาหารจากธรรมชาติให้มากขึ้น คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อให้ไตของคุณอยู่คู่กับคุณไปตราบนานเท่านานครับ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งครับ ขอบคุณที่รับฟัง และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ